แรง
แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ด ศูนย์เจ็ดเม็ดเดียว
ครับ
ไงซ้ำฝาเฮือน
ครับ เลขตัวนี้หมออาจารย์
แมนศูนย์เจ็ดเม็ดเดียวซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์
อ๋อ ครับ
ศูนย์เจ็ดเม็ดเดียว
ครับ
เอ้ย
เจ้
สวัสดีทุกคน หายหน้าหายตาไปโดนนอกวันนี้เนาะ
อ้าว
สวัสดีคร
เพิ่งมาพอั
อาจารย์
บ
กันมื้อนี้เออสบายดีบ่
สบายดีครับอาจารย์
สบายดีครับ
สบายดีครับ
อาจารย์สำบายดีสำบายดี
มาตาม มาตามมาตัวเลขเนาะ
ครับ
ครับ
นี่น่าเดียวแล้วครับอาจารย์ ที่พ่อหน้าพ่อตากัน
<laughs>
ครับ แนวทางอาจารย์แซมนะครับผม
ครับ
วันนี้ที่เป็นตัวเลขความฝันจังไดเดี๋ยวเราติดตามกันเนาะแม่นบอกครับ
ก็
แม่นครับผม
ก็งวดบางหนึงเนาะอาจารย์ก็สิเว้าในเรื่องของความฝันให้ฟัง
ครับ ครับ
งวดบางหนึงเนี่ยอาจารย์ฝันว่ารถเจ้าของเบรกบ่อยู่
อืม
เหยียบบ่อยู่มันก็เก้าศูนย์อาจารย์บ่มัก
ครับ
อาจารย์ก็เลยตัดทิ้งมันก็เลยออกมันออกเก้าศูนย์แล้วทีนี้มางวดนี้อาจารย์ก็นอนฝันอีกแล้วฝันว่ารถหายอาจารย์ก็มีตัวเลขในใจอยู่แต่ว่าก็ลองให้ไปเสี่ยงเบิงเป็นเป็นเพียงแนวทางเนาะงวดนี้เนาะ
ค่ะ
อืม
ครับ
เป็นเป็นเพียงแค่แนวทางแล้วก็ในเรื่องของความฝันอาจารย์ก็ฝันเห็นครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นตายไปแล้วเพิ่นมาหาช่วงวันพระใหญ่เพิ่นมาหาอาจารย์ในในเรื่องของความฝัน
ครับ
แต่เพิ่นบ่ได้บอกเลขหรอกแต่อาจารย์ก็คิดว่าเป็นนิมิตหมายอันดีงาม
ค่ะ
ที่งวดนี้ที่อาจารย์สิให้เลข
ค่ะ
ทุกอย่างก็เป็นเพียงแนวทางเด้อเป็นเพียงแนวทางทุกอย่างเป็นเป็นเพียงแค่แนวทาง
ค่ะ
ครับผม
ที่ที่อาจารย์ให้บ่บ่มีจุดประสงค์อิหยังแอบแฝง
ค่ะ
อืม
เราสู่กันฟังซื่อๆในเรื่องของตัวเลขเนาะในในเรื่องของตัวเลขเออเดี๋ยวอาจารย์สิเขียนให้
ครับ
ค่ะ
เอาเขียนใส่หยัง
กระดาษนี้อยู่ครับอาจารย์
โอ้ยกระดาษนี้เลยอาจารย์
เอากระดาษมาอยู่มีสีบุสีมีอยู่
รัฐบาลไทยงวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์
ศูนย์อาจารย์มักศูนย์
อาจารย์มักศูนย์รัฐบาลไทยงวดนี้ศูนย์อีกงวดวันนึงก็มักศูนย์ก็บอกศูนย์อยู่แต่มันแต่ว่าอาจารย์พ่อพ่อเลขสิออกมันมันเหมือนกับว่าศูนย์บ่น่าสิมาแต่ว่าเจ้าของน่ะเก่งศูนย์หน่อยเพราะว่าเก้าศูนย์นี่มันเป็นเลขออกมาดูแล้วเจ้าของก็เลยตัดทิ้งก็เลยบ่เอาก็เลยว่าแต่งวดนี้อาจารย์มั่นใจว่ารัฐบาลไทยยังไงก็มีศูนย์
ศูนย์อีกเนาะค่ะเนาะ
มีศูนย์อีกแท้แน่นอน เขียนเลยนี่จะไร
อาจารย์เล่าความฝันให้ฟังกันหนะครับ
อ๋อเราความฝันเนาะ
ครับผม
ความฝันของอาจารย์ก็มีว่าอาจารย์นี่นอนฝันงวดงวดงวดที่แล้วนอนฝันว่ารถเบรกบ่อยู่
เป็นความฝัน ครับ
นอนฝันว่ารถเบรกบ่อยู่บัดทีนี้มันมันไหล เหยียบจะได้ก็เหยียบบ่อยู่ว่าเบรกแตก
อ๋อ ครับ
มันออกเก้าศูนย์เลย
เก้าศูนย์
แล้วก็เมื่อคืนนี่เออเมื่อคืนก่อนนี่อาจารย์นอนฝันว่ารถหาย
ครับ อืม
รถน่ะมันไหลไปนำทาง
ครับ
มันไหลบ่มีคนขับ
ครับ
บัดทีนี้มีลูกศิษย์ผู้หญิงเพิ่นบอกว่าอาจารย์ให้กดรีโมทเพิ่นว่าให้รถมันหยุดอาจารย์ก็เอารีโมทมากด
อืม ครับ
กดก็บ่อยู่มันก็ไหลไปนำทาง
ครับ
แล้วก็หายไปเลยก็นำหารถหมดคืนหาก็บ่พอ
อืม
อืมเจ็ดห้าศูนย์เก้า
แล้วก็ บ่
ทะเบียนรถเจ็ดห้าศูนย์เก้าอาจารย์ว่าเก้าศูนย์มันออกไปแล้ว
ครับ
มันอาจสิมาสามตัวก็ได้มันสลับกันอาจสิเก้าศูนย์ห้าก็ได้งวดนี้
ครับ ครับ
ไปก็บ่ฮู้เนาะเป็นตัวเลขงวดนี้ออกสัญจรนำ
ครับ ครับ
สัญจรที่จังหวัดชัยนาท
อืมครับ
แม่นบ่
แม่นครับผม
ถ้าบ่ผิดพลาดเนาะ
ครับ
แล้วก็พอจะฝันว่ารถหายแล้วอาจารย์ก็ฝันเห็นครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์นี่คือเป็นอาจารย์ปู่สมหวังที่เราตายไปโดนแล้วเป็นครูบาอาจารย์ของอาจารย์เอง
ครับ
เรามาหา
อืม
เรามาหาบัดทีนี้เราก็บ่ได้บอกเลขอิหยัง
ครับ
มาหาเราก็บอกว่าเป็นจังไดสบายดีบ่เราว่าฝนตกบ่อยู่บ้านเราว่าในความฝันนะ
อืม
แล้วอาจารย์ก็สะดุ้งตื่นสะดุ้งตื่นก็คิดว่างวดนี้มีศูนย์
วันนี้มีศูนย์
พอคนตายก็เป็นศูนย์แม่นบ่
มีศูนย์มีศูนย์
ครับ
มีศูนย์แน่เนาะ
ครับ
งวดนี้ก็สิเป็นศูนย์
ครับ
แล้วก็มีตัวเลขที่จะ
ผมยินว่าอาจารย์ไปนั่งสมาธิอยู่ยังตัววัดยังวิสาขะ
เออเป็นนั่งสมาธิเห็นเลข
โอ้
อาจารย์นั่งสมาธิเห็นเลขตัวสีแดงด้วย
ครับ
สีแดงตัวเดียว
อืม
มันลอยขึ้นมาเลย
ครับ
เลขมันลอยขึ้นมาก็ศูนย์อาจจะอยู่หลักสิบงวดนี้
ครับ
ที่อาจารย์บอกนะ
ในวันวิสาขะบ่อาจารย์
แมนวันพระใหญ่
วันพระใหญ่
ศูนย์จะอยู่หลักสิบนะงวดนี้นะเหมือนเดิม
ครับ
เหมือนงวดเมื่อกี้ที่ที่ที่มีคนมาทายอาจารย์บอกว่าศูนย์จะอยู่หลักหน่วย
ครับ ครับ
มันก็มาแต่อาจารย์ตัดศูนย์ออกอาจารย์บ่มาบ่มาเก้าศูนย์ก็เลยตัดออกซะมันก็มา
อืม
เพราะว่ามันออกดูแล้วมันมอนหลักเก้าศูนย์ศูนย์เก้ามันขยันเฮ็ดงานโพด
ครับ <laughs> เลยตัดมันถิ่ม
ก็เลยตัดมันทิ้งงวดบางหนึ่ง
อ๋อ ครับ
แต่งวดนี้อาจารย์คิดว่าศูนย์อยู่หลักสิบ
อยู่อยู่หลักสิบ
อืมศูนย์ปักหลักสิบงวดนี้รัฐบาลไทยก็ศูนย์อาจจะอยู่หลักสิบไม่แน่อาจจะอยู่ล่างก็ได้หรือว่าอยู่บนอาจารย์ก็บอกไม่ได้ว่ามันอยู่บนหรืออยู่ล่างเนาะ
ครับ
เพราะว่างวดนี้สัญจรด้วยสัญจรเนี่ยเป็นหวยที่ที่ที่คาดเดาไม่ยากหรอกหวยสัญจรแต่ว่ามันก็ ขึ้นอยู่ในการ อ่าเสี่ยงดวงของเรา
ครับ
ในแต่ละคน อาจารย์ก็บอกเป็นเพียงแนวทางไปเนาะ
ครับผม เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้เลยบ่ครับ
เขียนเลยบ่
ครับเขียนเลยครับเอา
เขียนเลยเนาะ
ครับ เอฟ ซี กำลังรอ
พี่น้องทาโดนนั่นเด้
พี่น้องทา
เป็นตัวเลขความฝันบ่อาจารย์อัน หรือว่าเลขที่ไปนั่งวันวิสาขะ
เป็น ทั้งทั้งเลขนางทั้งความฝัน
อ๋อ
แต่ว่าเลขที่อาจารย์จะเขียนให้ก็เป็นเลขในในเรื่องของแนวทาง ที่อาจารย์ได้งวดนี้อาจารย์ก็จะเขียนให้ในนี้หมดเลย
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นศูนย์จะอยู่หลักสิบเนาะ
ครับผม ศูนย์ อืมครับ
เดี๋ยว
ยังไง
ใจเย็นๆเดี๋ยวค่อยดู
แต่อันนี้อันนี้เลขที่อาจารย์คัดออกมาให้นะ
ครับผม
เลขตัวนี้ที่อาจารย์อาจารย์คัด
เก้า ศูนย์ห้าแล้วก็เก้าศูนย์
คัดออกมาให้ ก็มี
ศูนย์ห้า ศูนย์สี่
นี่เลขเลขที่อาจารย์คัดมา
ครับ
แล้วก็อาจารย์ก็สิแถมให้ไปจากเลขตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
อืม ถูกใจดอกตุน
ตัวใดอาจารย์
ฮะ
สองศูนย์นี่ถ้าถือใจเลย
เลย เลขแถม
เลขแถมนี่
เออ ถ้าถ้าถ้าเข้ามาเข้ากับแถม
โอ้จุ๊
คือแค่
ลมพัด ลมพัด
คือแค่วันนี้เลย
ลมพัดกล้อง
ออกแล้ววะนี่
ออก
ลมพัด
มันบ่พอมันบ่พอ
เอากล้องออกนะ
คือแค่มาที่หนึ่ง
มันเลยมันขาดอีกตัวหนึ่งขาดอีกตัวหนึ่ง
ขาดอีกตัวหนึ่ง
มันมันบ่พอเลยนี่
ครับ
อาจารย์อยากให้เก้าศูนย์สองอีกตัวหนึ่ง
เก้าศูนย์สอง
อืม
เอาเก้าใส่
ครับเขียนทั้งไตเลยก็ได้อาจารย์
ฮะข้างล่างว่าจะเขียนเลขนั่งสมาธิให้เพิ่น
โอ้สิเด็กนั่งสมาธิ
เก้าคือมาสูงวดแท้อาจารย์มันบ่เมื่อยบ่
มันมัน
ถึงเก้าถึงศูนย์
ขยัน
ทั้งเก้าทั้งศูนย์เก้าไม่พักไม่ผ่อน
มันขยันขึ้นมาเมื่อย
อาจารย์ว่างวดนี้มีศูนย์นะ
ครับอาจารย์
นี่ เลขที่อาจารย์เห็น
ศูนย์ใหญ่เลย
เอา
ศูนย์เจ็ด
นี่แหละมองของข่อยอ่ะ
นั่น
นี่แหละ
เลขที่อาจารย์นั่งสมาธิเห็นนี่ตัวเดียวเลยศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
ครับ
เม็ดเดียวศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
อ๋อ
อาจารย์นั่งสมาธิเห็นเป็นเลขเม็ดแดงเลยเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
ครับ
รัฐบาลไทยงวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์เหมือนเดิม
ครับ
อาจารย์ลมลมพัด
นะ
เห็นบ่ชัด
อ้าว
เอาบาทนี่
รัฐบาลไทยงวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์ศูนย์หลักสิบ
ครับ ศูนย์หลักสิบ
แต่ว่าอันนี้เป็นเลขนั่งสมาธิอาจจะพื้นที่ไม่พอ
ครับ
แต่ถ้าเกิด คนมักสองศูนย์ก็ไปใส่เอาเก้าศูนย์สองเด้อ
ครับ
ไปใส่เอาเก้าศูนย์สองแต่ที่อาจารย์เน้นที่สุดก็คือศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เนี่ยอาจารย์อาจารย์มาก
ไอ้ตัวบ่พ่อเขียนไอ้ตัวน้อยๆก็ได้อาจารย์
ฮะ
ตัวน้อยๆข้างหน้าศูนย์สองก็ได้
เอาเอาสีน้ำเงินใส่นะครับ
หน้าสองศูนย์
เนาะ
ครับเอาสีน้ำเงินใส่
ครับ
ใส่
สีน้ำเงินใส่กับตัวบ่พอ
นั่นน่ะตัวที่ออกดิ
เก้าศูนย์
นั่น
อืม
อ่า
สองนี่
นั่นแหละนี่แหละ
นั่น
อ่าเด้อเก้าศูนย์สองเด้อ
ครบ
ครับ
สามตัวมีสามหางเก้าศูนย์สองเก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์ห้างวดนี้
ครับ
รัฐบาลไทยซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์ติดศูนย์ไว้ก่อนเลย
ครับ ติดศูนย์ไปเลย
แล้วก็เลขตัวนี้เป็นเลขนั่งสมาธิของอาจารย์วันพระใหญ่อาจารย์ไปนั่งสมาธิอยู่ในอุโบสถ
ครับ
เลขมันลอยขึ้นมาเลยเป็นเลขศูนย์เจ็ดสีแดงเม็ดเดียว
อืม
งวดนี้ถ้าใครเสี่ยงโชคก็ซื้อเอาศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เพราะ
สีแดง
ครับ
งวดนี้อาจารย์เน้นเลขเน้นของอาจารย์ก็เลขเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
ครับ
แต่ก็ในในในเรื่องของการคาดการณ์ของอาจารย์เนาะ
ครับ
มันมันก็อาจสิถ้าถ้าจะเป็นสามตัวก็ซื้อห้าศูนย์เจ็ดไว้ด้วยก็ดีนะห้าศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดเลขสามตัว
อืม
ครับอาจารย์
แต่อันนี้เป็นเลขนั่งสมาธิของอาจารย์นี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
อืม
ซื้อไว้เลยเด้องวดนี้เดี๋ยวสิหาว่าบ่บอก
ครับ
เพราะงวดนี้อาจารย์ยิ่งใส่ศูนย์เลยซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์งวดนี้รัฐบาลไทยเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น
ครับ ครับ ครับ
สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น
ครับ
เลขศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เนี่ยอาจารย์ชอบมาก
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าตอนนั้นที่อาจารย์ไปนั่งสมาธิอาจารย์ไปนั่งสมาธิเนี่ยเลขมันลอยขึ้นมาเลยเป็นเลขศูนย์เจ็ดเลยศูนย์เจ็ดแต่มันอยู่ข้างล่างมันไม่ได้อยู่บนเลขศูนย์เจ็ดอยู่อยู่ล่างนะ
ครับ อืม ครับ
เลขศูนย์เจ็ดเนี่ยอยู่ข้างล่างมันเป็นเลขสองตัว
ครับ
แต่ไม่รู้อาจารย์ก็การันตีไม่ได้ว่าจะอยู่ล่างหรืออยู่อยู่บน
ครับ
ก็ให้ไปซื้อกันเอาเอง
ครับอาจารย์
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์งวดนี้
สายออกกำลังกายก็เอาศูนย์ไว้ก่อน
ใช่
สายเลน
สายเรียนศูนย์บนศูนย์ล่างอัดไว้ก่อน
อัดไว้ก่อน
ศูนย์บนศูนย์ล่างอัดไว้ก่อน
ครับ
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์เป็นเพียงแนวทางสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น
ครับ
อ่าไม่มีเจตนาหลอกลวงเป็นเพียงแนวทาง
ซื้อเลขว่าติดศูนย์บ่ได้เงิน
เน้น
ครับไผบ่ซื้อศูนย์บ่ได้เงิน
แมน เห็นชัดบ่
อ๋อ
ครับ
แคปไว้แล้วครับ
ชัดเนาะ
แคปแล้วครับอาจารย์
ก็เลขที่อาจารย์ชอบมากที่สุดงวดนี้ก็คือเม็ดเดียวเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย
ครับ
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดถ้าตรงๆก็ศูนย์เจ็ดเม็ดเดียวศูนย์เจ็ดแล้วก็อาจารย์ก็จะบอกเลขตัวนี้ก็มันมีที่มาอยู่แล้วที่อยู่นี้อาจารย์ก็ให้แค่ไม่กี่หางเนาะ
ครับ
หนึ่งสองสามให้แค่สี่หางหนึ่ง
สี่หาง
บ่หลายให้สี่หางให้บ่หลายเลขงวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอมีศูนย์
ครับ
ก็เน้นไปที่ศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์ห้า
ครับ ศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์ห้า
ศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์ห้างวดนี้
อ่ะโอเคอ่ะขอบคุณอาจารย์หลายครับผม
รัฐบาลไทย อืม
ครับ
อาจารย์อวยพรให้ลูกศิษย์เนี่ย
ก็
ลูกศิษย์ลูกหาที่ชมอยู่สายคลิปนี้
ก็บ่มีหยังหลายงวดนี้ก็ซื้อเอาก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น
ครับ ครับ ครับ
ก็ขอให้ร่ำรวยทุกคน
ครับ
ถูกหวยทุกคนวันที่หนึ่งมิถุนายน
ครับ
รวมทั้งอาจารย์ด้วย
ครับ
เออ <laughs> อ้าว
อ่ะขอบคุณอาจารย์หลายครับ
ก็ มีแค่ซ้ำนี้ที่ให้ไป อย่าลืมเด้อศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดอย่าลืม
ศูนย์เจ็ดอ่า
ครับ
อาจารย์บอกแค่ว่าศูนย์เจ็ดเม็ดเดียว
ครับ เม็ดเดียวให้เม็ดเดียวเสียวทั้งประเทศเสียวทั้งทั่วโลก เม็ดเดียวของอาจารย์แซม
ศูนย์เจ็ดเม็ดเดียว
ศูนย์เจ็ดเม็ดเดียวนะครับอ่ะ
งวดนี้ โตใหญ่ซ้ำฝาเฮือน
ครับ ครับขอบคุณ เอฟ ซี เด้อที่
นะครับและนี่ก็เป็นแนวทางของอาจารย์แซมนะครับผมประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ